เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่าถ้าเอาเส้นทางรถไฟของไทยทั้งหมดไปเปรียบเทียบกับเส้นทางรถไฟของต่างประเทศรวมถึงประเทศอาเซียนเพื่อนบ้านของเรา มันจะแตกต่างกันสักแค่ไหน ปัจจุบันการรถไฟของไทยมีเส้นทางเดินรถที่เปิดให้บริการมากกว่า 4,346 กิโลเมตร งั้นเราไปดูการเปรียบเทียบดีกว่าว่าของไทยกับของต่างประเทศอันไหนจะยาวกว่ากัน งั้นไปดูกันเลยกับ 20 ประเทศเปรียบเทียบเส้นทางรถไฟไทยกับทั่วโลกรวมถึงเพื่อนบ้านอาเซียนของเราด้วยนะ ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ SPY ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย 1. ไทยกับสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกานั้นมีเส้นทางรถไฟที่ยาวกว่า 220,480 กิโลเมตร นั่นหมายความว่าสหรัฐอเมริกามีทางรถไฟที่ยาวกว่าไทยกว่า 216,134 กิโลเมตรเลยทีเดียว 2. ไทยกับประเทศจีน ที่จีนนั้นเรียกได้ว่ามีเส้นทางรถไฟยาวกว่า 150,000 กิโลเมตร ซึ่งถ้าเทียบกับของไทยแล้วนั้น ของจีนยาวกว่าไทยมากถึง 145,654 กิโลเมตร 3. ไทยกับรัสเซีย เส้นทางรถไฟของรัสเซียนั้นยาวกว่า 85,600 กิโลเมตร เทียบกับของไทย ยาวกว่าไทยมากถึง 81,254 กิโลเมตร 4. ไทยกับอินเดีย เพื่อนๆรู้หรือเปล่าล่ะว่าประเทศอินเดียมีเส้นทางรถไฟที่ยาวเป็นอันดับ 4 ของโลก ที่ยาวกว่า 68,103 กิโลเมตร เรียกได้ว่ายาวกว่าของไทยมากถึง 63,757 กิโลเมตร 5. ไทยกับแคนาดา แคนาดานั้นมีเส้นทางรถไฟมากถึง 49,422 กิโลเมตร ซึ่งมันยาวกว่าไทยมากถึง 45,076 กิโลเมตร 6. ไทยกับเยอรมนี ถึงแม้ว่าเยอรมนีจะเป็นประเทศที่เล็กกว่าไทย แต่ทว่าเยอรมนีนั้นมีเส้นทางรถไฟมากถึง 46,625 กิโลเมตร ยาวกว่าไทยมากถึง 36,279 กิโลเมตร 7. ประเทศไทยกับอาร์เจนตินา อาร์เจนตินานั้นมีเส้นทางรถไฟกว่า 36,966 กิโลเมตร ยาวกว่าไทยมากถึง 32,620 กิโลเมตร 8. ไทยกับออสเตรเลีย ออสเตรเลียนั้นเป็นประเทศที่มีพื้นที่ใหญ่โตมโหฬารมากๆ ซึ่งมีเส้นทางรถไฟมากถึง 33,168 กิโลเมตร ยาวกว่าไทยมากถึง 28,822 กิโลเมตร 9. ประเทศบราซิล ที่บราซิลนั้นมีเส้นทางรถไฟที่ยาวกว่า 29,817 กิโลเมตร ยาวกว่าไทยมากถึง 25,471 กิโลเมตร 10. ประเทศฝรั่งเศส ฝรั่งเศสนั้นมีเส้นทางรถไฟกว่า 29,273 กิโลเมตร ซึ่งมันยาวกว่าไทยมากกว่า 24,927 กิโลเมตร 11. ประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนั้นเป็นประเทศที่เล็กกว่าไทย แต่ทว่ามีเส้นทางรถไฟมากกว่า 27,311 กิโลเมตร ยาวกว่าไทยมากถึง 22,965 กิโลเมตรเลยทีเดียว 12. ไทยกับประเทศพม่า เพื่อนๆรู้หรือเปล่าล่ะว่าพม่านั้นมีเส้นทางรถไฟมากกว่า 11,025 กิโลเมตร ยาวกว่าไทยมากถึง 6,679 กิโลเมตร 13. ประเทศอินโดนีเซีย อินโดนีเซียมีเส้นทางที่ยาวกว่าไทย โดยเส้นทางรถไฟทั้งหมดของอินโดนีเซียคือ 7,032 กิโลเมตร ซึ่งมันยาวกว่าไทยมากถึง 2,686 กิโลเมตร 14. ประเทศเวียดนาม เส้นทางรถไฟของเวียดนามนั้นทั้งหมดกว่า 3,364 กิโลเมตร ซึ่งมันสั้นกว่าไทยกว่า 982 กิโลเมตร 15. ประเทศมาเลเซีย ที่มาเลเซียนั้นมีเส้นทางรถไฟที่ยาวถึง 2,783 กิโลเมตร แต่มันก็ยังสั้นกว่าไทยมากถึง 1,563 กิโลเมตร 16. ประเทศกัมพูชา ที่กัมพูชานั้นมีเส้นทางรถไฟที่มีความยาวกว่า 650 กิโลเมตร สั้นกว่าไทยมากถึง 3,692 กิโลเมตร 17. ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์นั้นมีเส้นทางรถไฟที่ยาวมากถึง 532.3 กิโลเมตร ซึ่งมันยังสั้นกว่าไทยมากๆ มากถึง 3,814 กิโลเมตร 18 ประเทศลาว ที่ลาวนั้นมีเส้นทางรถไฟกว่า 424 กิโลเมตร ซึ่งยังสั้นกว่าไทยมากถึง 3,922 กิโลเมตร Bonus Time โครงการระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนในกรุงเทพมหานครและพื้นที่ต่อเนื่อง เปิดใช้บริการมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2542 โดยปัจจุบันมีทั้งหมดมากถึง 8 สาย 141 สถานี ความยาวกว่า 211.94 กิโลเมตร และเพื่อนๆรู้หรือเปล่าล่ะว่าในอนาคตปีพ.ศ. 2573 คาดว่าจะเปิดให้บริการมากถึง 333 สถานี เรียกได้ว่าจะกลายเป็นมหานครทางรางอีกหนึ่งแห่งบนโลกเลยก็ว่าได้ เป็นยังไงบ้างล่ะกับคลิปนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับสาระความรู้กันนะ ในอนาคตอีกไม่ไกล เรียกได้ว่าถึงคราวที่รถไฟของไทยจะพัฒนากันสักที ถ้าเพื่อนๆชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับรู้ข่าวสารดีๆด้วยนะ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรอรับคลิปใหม่ได้ทุกวันเลย และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ